สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับแอดป๊อปนะครับก็จะมารีวิวรองเท้าคู่หนึ่งนะครับเนี่ยที่ตั้งอยู่ข้างหลังนี้นะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ Mizuno Wave Rebellion Flash 2 นะครับซึ่งเป็นรองเท้านะครับที่เหมาะสำหรับการใส่ซ้อมนะครับเพื่อทำความเร็วนะครับหรือว่าจะไปใส่แข่งขันก็ได้นะครับรองเท้าคู่นี้นะครับแอดป๊อปใส่แล้วเป็นยังไงนะครับไปฟังรีวิวกันนะครับ และนี่แหละครับผม Mizuno Wave Rebellion Flash 2 นะครับผม รองเท้าวิ่งสายซิ่งนะครับที่ออกแบบมาสำหรับซ้อมทำความเร็วนะครับแล้วก็ ลงแข่งขันนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับออกจำหน่ายนะครับเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนะครับผลตอบรับก็ แฟนๆก็ ชื่นชอบกันนะครับผมแล้วก็รองเท้าเนี่ยแทบจะ หมด ไปอย่างรวดเร็วนะครับผมแต่ก็ยังมีเหลือในบางไซส์นะครับเดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับว่าที่ Mizuno Flagship Store หรือ Mizuno Online เนี่ยเหลือไซส์อะไรบ้างนะครับผม สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัว รองท็อปนะครับ สำหรับ Mizuno นะครับเพราะว่าตัวท็อปเนี่ย รุ่นล่าสุดก็คือ Wave Rebellion Pro 2 นะครับผมซึ่งแอดบ๊อบนะครับก็รีวิวไปแล้วนะครับยังไงก็ไปชมคลิปกันนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็วัสดุนะครับผ้าเนี่ยก็จะเหมือนตัวโปรเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยสำหรับไซส์ 27 เซนติเมตรนะครับก็น้ำหนัก 245 กรัมนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยตัว drop เนี่ยก็จะ drop น้อยกว่าตัว Pro นิดนึงนะครับผมก็จะ drop 3 มิลนะครับ สำหรับการดีไซน์นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ดีไซน์มาเพื่อทำความเร็วนะครับ ตัว Midsole เนี่ย ก็จะเป็น Smooth Speed Assist นะครับเช่นเคยนะครับซึ่งจะปรับองศานะครับ ให้เรานะครับลงตรงแถวหน้าเท้าเนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ตัวโฟมเนี่ย ก็จะแตกต่างจากรุ่นท็อปนะครับ ตัวโฟมด้านบนเนี่ยครับผมก็จะเป็นตัวเดียวกับรุ่นท็อปนะครับ Mizuno Enerzy Lite+ นะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นโฟม Mizuno Enerzy นะครับ ซึ่งก็จะทำให้การวิ่งเนี่ย ไม่นุ่มเด้งเท่าตัวโปรนะครับแต่ว่า เป็นการ drop ลงมาเพื่อให้เหมาะสำหรับการฝึกซ้อมนะครับ ส่วนพื้นรองเท้านะครับนี่อันนี้อาจจะเปิดไปหน่อยนะครับเพราะว่า ใส่วิ่ง มาหลายรอบแล้วนะครับ ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยเป็น RUBBER OUTSOLE นะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้ลงเท้าได้สบายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับที่แอดป๊อปลองใส่นะครับ ก็จะทำให้กระชับเท้ามากขึ้นนะครับผมเพราะว่า ตัว ส้นตรงเนี้ย เขาทำเป็นแบบหนาๆนะครับ ถ้าเป็นตัว Pro เนี่ย ตัว Pro 2เนี่ยก็จะเป็นแบบบางๆนะครับ เพื่อลดน้ำหนักเท้านะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้ฟังคุณสมบัติของรองเท้า Wave Rebellion Flash 2 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าใส่วิ่งแล้วเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ฟังคุณสมบัตินะครับ ภาพรวมของ Mizuno Wave Rebellion Flash 2 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับแอดป๊อปก็ได้ลองสวมมาเดินแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าคู่นี้นะครับ เวลาใส่เดินเนี่ยก็จะสะดวกนะครับ ผมไม่โคลงเคงนะครับ ผมลงเท้าได้มั่นคงนะครับ มากกว่าตัว Pro 2 ที่เป็นตัวท็อปนะครับ เพราะว่าการออกแบบเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้รองเท้ามั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับใส่ซ้อมไปทุกๆวันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เวลาวิ่งแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ Wave Rebellion Flash 2นะครับที่แอดป๊อปนะครับได้ลองใส่มาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เวลาใส่แรกๆเนี่ยครับเราจะรู้สึกแปลกๆกับรองเท้าเวลาวิ่งลงเท้านะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่บังคับนะครับ ให้ลงตั้งแต่กลางเท้าจนถึงหน้าเท้านะครับ ซึ่งนะครับก็เป็นตำแหน่งที่วิ่งสบายขึ้นนะครับ กว่าตัว Pro 2นะครับที่บังคับลงหน้าเท้าอย่างเดียวนะครับ ก็จะลดความเมื่อยล้าลงนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเอาไว้ใส่ซ้อมวิ่ง tempo วิ่ง interval ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าที่ ทำให้เราเนี่ยพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็สร้างรอบขาได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับการใส่วิ่งนะครับใน pace ประมาณ 8 ในประมาณ 7 นะครับผม ก็จะ เค้นศักยภาพรองเท้านะครับออกมาได้ไม่มากนักนะครับ แต่ว่าถ้าใส่วิ่งเร็วๆเริ่มวิ่งเร็วๆเนี่ย ศักยภาพของรองเท้าเนี่ยก็จะ เริ่มแสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ว่ามันดีดเด้งนะครับ แล้วก็ควงขาได้มันมากนะครับ โอเคครับ แล้วก็เนี่ยก็เป็นความเห็นของแอดป๊อปนะครับ ยังไงนะครับ ไปฟังนะครับความเห็นของพี่ปูวิรัตนะครับ นักวิ่ง Mizuno นะครับ ซึ่งแอดป๊อปนะครับไปสัมภาษณ์มานะครับว่าพี่ปู เห็นยังไงนะครับสำหรับ Wave Rebellion Flash 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่ปูแย้มมานะครับว่าเป็นตัวที่ใส่ซ้อมทุกวันนะครับ ใส่ซ้อมเป็นประจำเลยนะครับ โอเคครับ ไปฟังพี่ปูกันนะครับ
พี่ปูรีวิวรองเท้าMizuno Wave Rebellion Flash 2ให้ฟังหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ
Flash 2คือมันเป็นเหมือนตัวซ้อมเลยคือตัวซ้อมมันจะให้ feel คล้ายๆคล้ายๆไอตัว Pro เหมือนกันครับ แต่คือมันจะ นุ่มกว่า
ครับ
แล้วก็แบบ มันก็ รอบขาผมว่ามันก็คล้ายๆกันเลยนะ มันไม่ต้องปรับเลยสำหรับผมเพราะผมใส่ Pro 2เป็นประจำอยู่แล้ว
แล้ว Flash 2ตอนนี้ใส่ซ้อมวิ่งอะไรครับพี่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะ Easy Run กับ Tempo เลยครับ
โอ้ Easy Run ด้วย
มันได้หมดเลยใช่ครับ Easy เลยคือเพราะมันเป็นรองเท้าที่นุ่มแล้วแบบควงรอบขาดีผมว่านะ
ชวนเพื่อนเพื่อนเพื่อนให้หาแฟด2มาใส่ซ้อมหน่อยครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆเปิดใจมาลองดูครับ Flash 2ผมว่าลองแล้วอาจจะชอบแน่นอน
ขอบคุณครับพี่ปูครับ
ครับ ครับ
เป็นไงครับ ฟังความเห็นของพี่ปูวิรัตไปแล้วนะครับผมก็เป็นรองเท้าวิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นรองเท้า Daily Trainer นะครับ สายความเร็วนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการใส่ซ้อมวิ่ง Tempo Interval เป็นอย่างมากนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับ คือเหลือไซส์น้อยมากนะครับผมในประเทศไทยนะครับ ยังไงนะครับ ก็ติดตามนะครับ ลองไปดูนะครับใน Mizuno ออนไลน์ Mizuno Flagship Store ทุกสาขานะครับผม วันนี้นะครับแอดบ๊อบก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีรองเท้าอะไรมารีวิวให้ฟังนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ